ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 232 แสงยามเย็นสาดส่องไปทั่วอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ใต้ตีนเขาเทพเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง ผู้คนกระจัดกระจาย ผู้คนที่กรูกันมาก่อนหน้านี้ไม่กี่ชั่วโมง ตอนนี้หายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงเศษหินกระจัดกระจายเลือดไหลนองเต็มตีนเขา จู่ๆเงาคนปรากฏกลางท้องฟ้า มังกรดำที่อยู่ใต้เท้าเอามือปิดปากแบกพวกลู่ฝานมองไปรอบๆไปหมดแล้วเหรอ น่าจะไปหมดแล้ว เราปลอดภัยแล้วใช่ไหม ลู่ฝานส่ายหน้าเบาๆปลอดภัยเหรอปลอดภัยกับผีน่าสิปลอดภัยจนจะโดนนักบู๊ทั้งประเทศหลิงไล่ฆ่าเนี่ยนะ แต่ลู่ฝานทำได้เพียงพูดในใจไม่ได้พูดออกมา เห็นท่าทางหลิงเหยากับ13เหมือนเจอศัตรูตัวฉกาจลู่ฝานพูดเสียงเบาว่าฝ่าบาทประเทศหลิงเป็นไงบ้าง ระหว่างพูดทุกคนพากันหันไปมองข้างหลัง ร่างของฝ่าบาทปรากฏต่อสายตาของทุกคน ดวงตาพร่ามัวใบหน้าน่าเวทนาหลบอยู่อีกด้านแล้วมองพวกลู่ฝาน ฝ่าบาท ลู่ฝานพูดเสียงเบาเดินเข้าไปแล้วยื่นมือเข้าไปหาเธอ วินาทีต่อมาหญิงสาวร้องไห้โฮ คนเลว พวกนายเป็นคนเลวทั้งหมดช่วยด้วย เสียงร้องไห้ดังสะเทือนเลือนลั่น13หูตาว่องไว สับฝ่ามือลงบนคอหญิงสาว หญิงสาวตาเหลือกแล้วเป็นลมทันที ลู่ฝานอ้าปากค้างมอง13แล้วพูดว่านายทำอะไร13พูดว่ารำคาญ หลิงเหยารีบเดินเข้ามาประคองหญิงสาวแล้วเอามืออังตรงจมูกจากนั้นถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ยังไม่ตาย ลู่ฝานก็ไม่รู้จะพูดอะไร13ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาถอนหายใจเบาๆแล้วพูดว่าโอเคเห็นเธอตะโกนดังมากน่าจะไม่เป็นอะไร ลู่ฝานหันมาถามธิดาเทพว่าไปไหนต่อธิดาเทพ เรารีบออกจากที่นี่ดีไหมไปตอนนี้น่าจะไม่มีใครขวางเราได้ ธิดาเทพขบริมฝีปากเหมือนกำลังลังเล จู่ๆผู้อาวุโสเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเธอ ผู้อาวุโสหอบหายใจแรงแล้วพูดเสียงดังว่าไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นทั้งเมืองท้องฟ้าคงถูกปิดตายหมดแล้ว เหมือนยืนยันคำพูดของผู้อาวุโสตอนนี้มีดาวตกพาดผ่านบนท้องฟ้า ดาวตกอยู่ตำแหน่งกลางฟ้าจากนั้นระเบิดกลายเป็นประกายแผ่ออกไปเหมือนใยแมงมุมปกคลุมทั่วทั้งท้องฟ้า ไม่ต้องสงสัยเลยนี่คือการปิดตายประเทศหลิง ธิดาเทพกัดฟันมองภาพนี้แล้วพูดว่าดูเหมือนไม่ใช่แค่ที่นี่ที่อื่นก็คงเหมือนกัน เราโดนขังไว้ในประเทศหลิงแล้ว ลู่ฝานขมวดคิ้วแน่นมาก แน่นจนสามารถหนีบแมลงวันที่บินมาแบบไม่ดูตามาตาเรือได้ ครุ่นคิดเรื่องทั้งหมดอย่างรวดเร็วผ่านไปนานลู่ฝานพูดว่าดูเหมือนความหวังของเราคงอยู่กับฝ่าบาทผู้หญิงคนนี้แล้วล่ะธิดาเทพก่อนอื่นเธอต้องบอกฉันก่อนธิดาเทพลงมือกับเธอจริงหรือเปล่า ธิดาเทพพูดเสียงเย็นชาว่าถ้าฉันลงมือจริง เธอตายไปนานแล้ว ลู่ฝานพยักหน้าเบาๆ เธอพูดมีเหตุผลมากหลิงเหยาดึงชายเสื้อลู่ฝานแล้วพูดว่าลู่ฝานงั้นตอนนี้เราจะทำยังไงนายหายตัวได้ เรารีบหายตัวออกจากเมืองท้องฟ้าคงดีไหม ลู่ฝานพูดว่านี่ไม่ใช่การหายตัวแค่เป็นวิธีที่ยืนอยู่ที่เดิม แต่ทำให้คนหาไม่เจอเท่านั้น ถ้าเธอคิดว่าฉันเคลื่อนไหวได้แล้วก็ทำให้คนจับไม่ได้ด้วย เธอคงคิดมากไปแล้วล่ะ ยังไม่ทันพูดจบผู้อาวุโสด้านหลังธิดาเทพทรุดลงพื้น ธิดาเทพรีบประคองเขาแล้วพูดอย่างตกใจว่าผู้อาวุโสสวีไม่เป็นไรใช่ไหม ลู่ฝานจับมือผู้อาวุโสวีใส่ปราณชี่เข้าไปเขาสัมผัสถึงพลังปั่นป่วนในตัวผู้อาวุโสสวีได้ทันที ไม่ได้การแล้วพลังปราณของเขาเริ่มแว้งกัดแล้วเหมือนจะใช้วิชาต้องห้ามอะไรบางอย่าง ธิดาเทพกัดฟันพูดว่าต้องหาที่พักก่อนหลิงเหยาร้อนใจจนเดินไปมาไม่หยุด แล้วพูดว่าตอนนี้คนทั้งประเทศหลิงตามไล่ฆ่าเราก็ไม่สามารถอธิบายให้ได้ไม่แน่ใจเลยว่าเราจะไปไหนได้ลู่ฝาน นายคิดอะไรสักอย่างสิ ในตาลู่ฝานเป็นประกายวูบไหวเขามองไปไกลๆที่ไหนดีล่ะ ที่ไหนเหมาะแก่การซ่อนตัว ลู่ฝานใช้นิ้วเคาะเบาๆลงบนกระบี่หนักไร้คมใช้ความคิดอย่างรวดเร็ว จู่ๆลู่ฝานตาเป็นประกายเขานึกถึงสถานที่ดีๆได้แห่งหนึ่ง ลู่ฝานยกยิ้มมุมปากแล้วพูดว่าเราไปพระราชวังกันเถอะ ธิดาเทพชะงักไปพูดอย่างตกใจว่านายล้อเล่นหรือไงหลิงเหยาอึ้งไปตอนแรกจากนั้นเหมือนคิดอะไรได้เธอปรบมือแล้วพูดด้วยรอยยิ้มว่าลู่ฝาน นายกำลังจะบอกว่าตอนนี้ไม่มีคนเฝ้าอยู่ที่พระราชวังเหมาะแก่การซ่อนตัวใช่ไหม ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าใช่ฝ่าบาทหายตัวไปองครักษ์เกราะเถาวัลย์ที่พระราชวังต้องพากันออกมาหมด ในเมืองท้องฟ้าคงเต็มไปด้วยทหารในพระราชวังต้องเหลือคนแค่ไม่กี่คนแน่ๆคงไม่มีใครคาดคิดว่าเราจะไปที่นั่นแล้วก็ปลอดภัยมากด้วย พวกเขาคงไม่ค้นหามาถึงตำหนักของฝ่าบาท พวกเธอว่ายังไงล่ะ ธิดาเทพยิ้มบางๆแล้วพูดว่าลู่ฝาน นายฉลาดจนน่ากลัวจริงๆลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าธิดาเทพฉันจะถือเป็นคำชมแล้วกันไปกันเถอะ เวลาไม่เคยคอยท่ายิ่งเร็วยิ่งดีเจ้าดำรีบเก็บพลานุภาพมังกรของแกเร็วเข้าเราต้องจัดการอย่างเงียบๆเจ้าดำพยักหน้าหงึกๆเปลวไฟดำสุดท้ายบนตัวหายไป บนเขาเทพยังเต็มไปด้วยหมอกควันแต่แค่ไม่มีคนแล้ว อย่างที่ลู่ฝานพูดตอนนี้พระราชวังประเทศหลิงไม่เหลือใครสักคนเลย องครักษ์เกราะเถาวัลย์ที่เดินตรวจตราไปมาบนฟ้าหายตัวไปจนหมดเหลือแค่ดอกไม้ขนาดใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านตวัดไปมากลางอากาศ เจ้าดำค่อยๆบินขึ้นไปเมื่อมองออกไปพระราชวังที่ว่างเปล่าเหมือนเมืองร้างอย่างไรอย่างนั้น ธิดาเทพยิ้มบางๆพูดเสียงเบาว่าลู่ฝานเหมือนนายพูดถูกนะไม่มีใครอยู่ในพระราชวังเลยดูเหมือนเราจะหลบที่นี่ได้อย่างราบรื่นแล้วล่ะ ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกแม้ไม่มีคนแล้วแต่สิ่งต้องห้ามต่างๆในวังยังอยู่เจ้าดำต้องระวังให้มาก ตอนนี้ชีวิตเราแขวนอยู่บนเส้นด้ายแกห้ามพลาดเด็ดขาด เจ้าดำก้มหน้าครางเสียงเศร้าเหมือนกำลังพูดว่าทำไมพวกนายถึงเอาใจยากแบบนี้ เคลื่อนตัวไปข้างหน้าช้าๆราบรื่นไร้อุปสรรคตลอดทาง พวกเขาไม่ได้มาพระราชวังเป็นครั้งแรกจึงจำเส้นทางได้ดีหวังว่าจะไม่เจอใครเข้าก็พอแล้ว แต่ขณะนั้นเองจู่ๆมีเสียงลมดังขึ้นข้างหู ลู่ฝานเหยียบลงบนหัวเจ้าดำอย่างไม่ลังเล หยุดก่อน ปราณชีแผ่ออกไปพลังฟ้าดินล่าถอย พวกลู่ฝานรวมถึงเจ้าดำหายไปกลางอากาศ ด้านหลังมีจุดดำปรากฏขึ้นไกลๆเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆพวกลู่ฝานถืออาวุธไว้ในมือ คนที่มาค่อยๆปรากฏในสายตา พวกลู่ฝานสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยพวกเขาไม่ใช่แค่รู้จักคนที่มาแต่ยังคุ้นเคยมากด้วย ลู่ฝานพูดเสียงเบาว่าโลกกลมจริงๆธิดาเทพพูดเสียงเบาฆ่าเขาเลยไหม ทั้งสองจ้องคนที่มาเขม็ง เงาในสายตาชัดขึ้นเรื่อยๆเขาคือราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หลินเฟอร์วี่ สวะพวกสวะ ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก่นด่าออกมา นายทหารสองคนด้านหลังก้มหน้าไม่กล้าพูดอะไร คนมากมายปิดล้อมใต้ตีนเขาเทพแต่กลับปล่อยให้นักบู๊ประเทศอื่นหนีออกมาได้ง่ายๆแบบนี้ประเทศมีพวกนายไว้ทำไมบอกฉันมาว่าพวกเขาหลุดรอดจากสายตาพวกนายได้ยังไง เห็นได้ชัดว่าราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์โมโหมาก วันนี้เขาไม่ได้แค่เสียหน้าคนยังหายอีกด้วย ถ้าพวกลู่ฝานแค่หนีไปเฉยๆเขาคงไม่โมโหขนาดนี้ สิ่งสำคัญคือลู่ฝานเอาตัวฝ่าบาทไปด้วย แม้ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยากให้ฝ่าบาทที่เป็นเด็กหญิงอายุ15หายตัวไปจนทนไหวก็เถอะ แต่การหายตัวไปจำเป็นต้องให้เธอตายเสียก่อนที่แย่สุดๆคือตอนเธอหายไปยังมีชีวิตอยู่นะสิทุกคนเห็นว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ จนถึงตอนนี้ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ยังไม่กล้าเชื่อความจริงนี้เลย เขาใช้พิษหญ้าเย็นขั้วหัวใจที่รุนแรงสุดๆแล้วแต่ทำไมเธอยังไม่ตายล่ะ ลู่ฝานช่วยชีวิตเธอในระยะเวลาสั้นๆได้ยังไงราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าใจแล้วก็คิดไม่ออกด้วย เขาคงคิดไม่ถึงว่าในใต้หล้านี้ยังมีของประหลาดอย่างเจดีย์เสวียนเก้ามังกรอยู่ ตอนนี้แย่แล้วฝ่าบาทโดนลักพาตัวไปแล้ว พวกธิดาเทพหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยหนึ่งวันนี้ยังหาอะไรไม่เจอเลย เมืองท้องฟ้าคงปิดตายเพราะเรื่องนี้ตามหาทีละหลังคาเรือนอย่างละเอียดทำถึงขนาดนี้ยังไม่ได้อะไรสักอย่างแสดงว่าอีกฝ่ายต้องใช้ทักษะพิเศษอะไรบางอย่างแน่ๆราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์รู้สึกว่าแผนการของตัวเองล้มเหลวแล้ว แผนยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวของเขาตอนนี้นก2ตัวกลายเป็นฟองอากาศไปแล้ว หนึ่งคือฆ่าหลินรั่วเสวียฝ่าบาทประเทศหลิงเรื่องนี้วุ่นวายมากผลปรากฏว่าหลินรั่วเสวียหายตัวไปแบบยังมีชีวิตอยู่แผนการที่เขาจะเป็นจักรพรรดิจึงล้มเหลว แน่นอนว่าขณะที่หลินรั่วเสวียยังไม่ตายจะพูดเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ได้รับการสนับสนุนค้ำจุนจากประชาชนแน่ๆรองลงมาคือแผนการจับตัวธิดาเทพเดิมทีเขาเตรียมการเรื่องนี้อย่างเต็มที่ไม่เพียงให้องค์พระเกราะเถายังเรียกทรงเหวินกลับมาด้วยแต่คนที่เขาไว้ใจมากอย่างทรงเหวินวันนี้ทำให้เขาผิดหวังมากเช่นกันจากพละกำลังของทรงเหวินคิดไม่ถึงว่าจะจับตัวธิดาเทพไม่ได้ง่ายๆแม้แต่ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ยังยอมรับว่าพละกำลังของพวกธิดาเทพเหนือกว่าที่เขาจินตนาการไว้จริงๆไม่เพียงแค่พละกำลังของธิดาเทพแข็งแกร่งจนน่ากลัววิทยายุทธของผู้อาวุโสข้างกายก็แข็งแกร่งมากด้วย ขนาดราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ให้ความสำคัญกับพวกลู่ฝานพละกำลังก็เก่งกาจมากเช่นกันสองกระบี่ของลู่ฝานทิ้งความทรงจำที่มีอาจลบเลือนให้ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เขาเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกว่าวิชากระบี่สามารถดุดันได้ถึงขนาดนี้ กระบี่ไม่ต้องรวดเร็วความเร็วไม่ต้องกดขี่ข่มเหงคนแค่กระบี่ฟันลงบนตัวคนก็สามารถพังทลายทุกอย่างของอีกฝ่ายได้แล้ว จนถึงตอนนี้ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ยังกลัวไม่หาย เขารู้ดีแก่ใจว่าถ้าวันนี้ไม่มีองครักษ์มากมายคอยช่วยเหลือรอบตัวเขาคงโดนลู่ฝานฟันจนตายไปแล้ว เขาสัมผัสถึงความอาฆาตสุดสยองบนตัวลู่ฝานคนคนนี้ต้องเป็นคนโหดที่ฆ่าคนอย่างไม่กระพริบตาแน่นอน มีเพียงแผนโยนความผิดให้ธิดาเทพที่เป็นไปอย่างราบรื่นแต่ผลดีหรือร้ายยังไม่แน่ใจ เมื่อด่าลูกน้องจบราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พูดกับทรงเหวินที่อยู่ข้างๆว่าหาเจอหรือยังทรงเหวินจอมทัพทรงของฉันฉายานายคือฝ่ามือเดียวลิขิตฟ้าไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้แค่เส้นทางเดินทางของคนไม่กี่คน นายยังหาไม่เจอเลย ทรงเหวินไม่แม้แต่จะช้อนตาขึ้นมองพูดอย่างเฉยเมยว่าพวกเขาเคลื่อนไหวตลอดเวลาแน่นอนว่าคำนวณได้ยากต้องรอให้พวกเขาหยุดเคลื่อนไหวฉันถึงจะคำนวณได้อย่างแม่นยำท่านอย่าใจร้อนฝึกใจก็คือการฝึกฝน ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ร้อนใจจนจะฆ่าคนแล้วยังบอกให้ใจเย็นอีกเหรอ ทุกคนค่อยๆห่อไปด้านหน้าขณะที่กำลังจะผ่านจุดที่พวกลู่ฝานอยู่ พวกลู่ฝานกลั้นลมหายใจนิ่งไม่เคลื่อนไหว แม้เขาดันพลังฟ้าดินรอบๆออกไปแล้วแต่ความจริงพลังฟ้าดินทั้งหมดเคลื่อนไหวอยู่นอกรัศมีหลายเมตรหน้าตัวเขา การดันออกไม่เหมือนกัน วิธีการดันที่ไม่เหมือนกัน ก็ทำให้เกิดผลที่แตกต่างกัน ตอนลู่ฝานประลองบูกับคนอื่นก็ดันพลังฟ้าดินรอบๆออกไปบ่อยๆแต่นั่นคือการดันออกอย่างดุดันไม่สนเหตุผลอะไรดันออกไปจนเหลือแค่ความว่างเปล่าแน่นอนว่าไม่ทำให้เกิดการหายตัว แต่ถ้าดันออกอย่างเป็นขั้นตอนเกิดปราณเกราะรอบตัวถึงขั้นที่ทำให้พลังฟ้าดินเคลื่อนไหวรอบตัวพวกเขาต่อไปจะทำให้จุดที่พวกเขาอยู่เป็นพื้นที่ว่างเปล่าที่พลังฟ้าดินเบี่ยงตัวพลังปราณไม่สามารถตรวจจับได้พลังชี่เบี่ยงตัวออกเองแบบนี้จึงสามารถตบตาคนอื่นได้ ลู่ฝานส่งสายตาให้ธิดาเทพไม่หยุดบอกให้เธออย่าลงมือ สาเหตุง่ายดายมากเพราะทรงเหวินอยู่ด้วย ถ้าทรงเหวินไม่อยู่ลู่ฝานคงพุ่งออกไปทำลายราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ต้องให้ใครมาเตือนหรอก แต่ในเมื่อทรงเหวินอยู่ด้วยพวกเขาไม่มั่นใจว่าจะชนะจึงไม่กล้าทำอะไรบุ่มบาม พวกราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ผ่านหน้านอกรัศมีหลายเมตรข้างหน้าพวกลู่ฝาน ลู่ฝานหดปราณชี่คุ้มกันเล็กจนเหลือไม่กี่เมตร เจ้าดำก็หดตัวจนเล็กเอามือปิดหน้าแล้วขดตัวเป็นก้อนกลม ไปซะมองไม่เห็นก็ดีแล้ว ลู่ฝานพึมพำในใจ เห็นได้ชัดว่าพวกราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้สังเกตพลังฟ้าดินรอบๆอันที่จริงมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ขณะนั้นจู่ๆทรงเหวินหยุดลงแล้วพูดอย่างตกใจว่าฉันหาเจอแล้ว พวกลู่ฝานตกใจธิดาเทพจะลงมือทันที ขณะที่เธอกำลังจะพุ่งออกไปลู่ฝานรั้งเธอไว้ กัดฟันแล้วส่งเสียงว่าอย่าขยับ ธิดาเทพก้มมองมือลู่ฝานเหมือนตำแหน่งการวางมือของลู่ฝานไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไรแม้รั้งเธอได้แต่กลับจับตรงที่ที่ไม่ควรจับ ลู่ฝานรีบดึงมือกลับมาสีหน้ากระอักกระอ่วน ความอาฆาตฉายขึ้นในตาธิดาเทพ หาเจอแล้วเหรออยู่ไหน ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ยินเสียงทรงเหวินก็หัวเราะแล้วถามขึ้นคนอื่นก็มีสีหน้ายินดีแค่จับพวกธิดาเทพได้ก็ถือว่าทำความดีชดเชยความผิดได้ ทรงเหวินพูดด้วยสีหน้าประหลาดผลที่ฉันหาได้คือพวกเขาอยู่ใกล้เรามากเหมือนอยู่ท่ามกลางพวกเราอย่างไรอย่างนั้น ราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อ้าปากค้างหางตาเริ่มกระตุก สีหน้าเขาเหมือนตอนกินอาหารชั้นเลิศแล้วจู่ๆพบว่าตัวเองกินหนูตายเข้าไปครึ่งตัวอย่างไรอย่างนั้น ทันใดนั้นราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สะกดกลั้นความโกรธแล้วพูดว่าทรงเหวินดูเหมือนวันนี้อาการของนายไม่ค่อยดีเลยนะ ทรงเหวินก็ดูไม่ค่อยมีสมาธิเขาลองหาดูอีกรอบ พบว่าผลเป็นเหมือนเดิม ทรงเหวินวางมือลงถอนหายใจแล้วพูดว่าลิขิตฟ้ายากจะคาดเดาดูเหมือนต่อไปฉันคงไม่ต้องคำนวณหาแล้ว วิชานี้ถ่ายทอดให้ฉันคงจบแล้วจริงๆราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ส่งเสียงฮือเย็นชาแล้วพูดว่าช่วงนี้นายพักผ่อนที่จวนให้เต็มที่เถอะ พูดจบราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สยายปีกบินออกไป ซงเหวินหันซ้ายหันขวามองท้องฟ้าอันว่างเปล่าแล้วถอนหายใจยาวอีกครั้ง พวกราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆหายไปจากสายตาลู่ฝาน จนกระทั่งพวกเขาหายไปจนหมดลู่ฝานจึงเก็บปราณชีของตัวเองกลับมาปรากฏตัวบนท้องฟ้าอีกครั้ง อันตรายมาก หลิงเหยาพูดเสียงเบา ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าอันตรายจริงๆแต่ทำไมพวกเขาถึงกลับมาล่ะ ธิดาเทพพูดว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากว่าพวกเขากลับมาเอาอะไรบางอย่างไม่แน่พวกเขาอาจกลับมาหาสมบัติของประเทศหลิงก็ได้ ทุกคนเห็นด้วยกับความคิดของธิดาเทพลู่ฝานพูดว่าไม่ว่าพวกเขากลับมาเอาอะไรแต่ดูเหมือนพระราชวังจะไม่ปลอดภัยเหมือนที่คิดไว้แล้วเราต้องระวังมาก ในเมื่อราชาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พาคนกลับมาแค่ไม่กี่คน แสดงว่าเขาไม่คิดจะอยู่ในวังนาน อีกทั้งทำไมซงเหวินถึงคำนวณหาตำแหน่งของเราได้ ในใจลู่ฝานเต็มไปด้วยความสงสัยวิชานับนิ้วเพื่อทำนายก็สามารถรู้ตำแหน่งของคนอื่นได้เขาไม่เคยเห็นในประเทศอูอานเลย ไม่ว่าจะเป็นเซียนบูหรือขุนพลังสุดเหนือฟ้าแบบอาจารย์เขาก็เหมือนไม่สามารถทำได้ ซงเหวินเป็นแค่แดนปราณฟ้าธรรมดามีความสามารถอะไรถึงฝึกวิชานี้ได้ ธิดาเทพแววตาวูบไหวทั้งสองคนมองไปด้านหลังพร้อมกันจ้องฝ่าบาทหญิงที่ยังนอนสลบอยู่ มีเพียงเธอที่สามารถทำให้นักบูประเทศหลิงสะกดรอยตามได้และมีเพียงคนที่ฐานะสูงส่งแบบเธอถึงจะทำให้คนทิ้งร่องรอยการตามฆ่าไปทั่วทั้งประเทศหลิงได้ถ้าเป็นเช่นนี้ถึงพออธิบายได้ว่าทำไมนักบูอย่างซงเหวินถึงคำนวณหาเส้นทางการเดินทางของพวกเขาได้สาเหตุก็คือพวกเขาพาคนที่ผู้แข็งแกร่งประเทศหลิงกำลังตามหาตัวอยู่ ธิดาเทพพูดเสียงเย็นชาว่าจะฆ่าหรือทิ้งไว้ ลู่ฝานส่ายหน้าพูดว่าไม่ได้ เธอมีชีวิตอยู่มีประโยชน์กับเรากว่าบางทีครั้งนี้เราจะรอดหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับเธอ ธิดาเทพพูดว่างั้นนายต้องจัดการเรื่องที่เธอจะโดนสะกดรอยตาม ลู่ฝานพยักหน้าเข้าใจรีบเดินไปด้านหน้าฝ่าบาทหญิง มองใบหน้าใสซื่อไร้พิษภัยของฝ่าบาทหญิง ลู่ฝานครุ่นคิดวิธีแก้ไขปัญหาในเวลาเดียวกันก็ถามเจดีย์เสวียนเก้ามังกรในตัวว่าไอ้เก้ามีวิธีอะไรไหม เจดีย์เสวียนเก้ามังกรรีบตอบว่าเจ้านายผู้ยิ่งใหญ่มีวิธีเยอะแยะเจ้านายเอาเธอเก็บไว้ในจวนอากาศธาตุก็ได้ดูว่าสามารถซ่อนพลังของเธอได้หรือเปล่า ถ้าโหดหน่อยก็ใส่เธอไว้ในหม้อยาแล้วเอาสมุนไพรปิดตัวเธอไว้หรือจะแบบนี้ก็ได้ใช้วิธีของผู้ฝึกชั่วร้ายอย่างเช่นผนึกโลหิตใช้เลือดสดผนึกพลังเอาไว้ไม่ให้ออกมานอกร่างกายผู้ฝึกชั่วร้ายมีวิธีแบบนี้เจ้านายลองถาม13ดูสิว่าเขาทำได้หรือเปล่า ลู่ฝานพยักหน้าหงึกๆมีวิธีก็ดีแล้ว เก็บไว้ในจวนอากาศธาตุกับใช้หม้อยาผนึกเอาไว้ดูเหมือนไม่เข้าท่าเท่าไรอาจเผยความลับของเขาต่อหน้าธิดาเทพได้ อันที่จริงตอนนี้ลู่ฝานยังไม่ค่อยเชื่อธิดาเทพสักเท่าไหร่ ด้วยเหตุนี้ลู่ฝานจึงถาม13ว่า13นายผนึกโลหิตได้ไหม13พยักหน้าเบาๆแล้วเดินเข้ามาหนึ่งก้าว ลู่ฝานชี้ฝ่าบาทหญิงข้างหน้าแล้วพูดว่างั้นก็ดีใช้วิชาผนึกโลหิตผนึกเธอไว้จับตาดูเธอไว้ หน้าที่ของนายในช่วงนี้คือผนึกเธอเอาไว้ห้ามให้เธอเป็นอะไร แล้วก็ห้ามให้เธอเอะอะโวยวายจนกว่าเราจะจัดการเรื่องเรียบร้อย13ปาดลงบนฝ่ามือตัวเองอย่างไม่ลังเลเลือดสดหยดลงบนแก้มฝ่าบาทหญิง พลังปราณปล่อยออกมาดวงตาสองข้างของ13แปรเปลี่ยนเป็นแดงก่ำทันที พลังอันบ้าคลั่งปรากฏบนตัว13ลู่ฝานอยู่กับ13มานานขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่เห็น13มีท่าทางเหมือนปีศาจแบบนี้